อาจารย์ครับ
ตกใจอ่ะ มึงไม่ดูกาลเทศะเลยเขากำลังทำอะไรอยู่มึงก็ถามก็ถาม
ถามได้ยังครับ
ก็ถามมาแล้วนี่ถามดิอ่ะว่ามาว่าไง
ตอนนี้ผมเบื่อครับอาจารย์ผมอยากเปลี่ยนงานมากเลยครับ
อยากเปลี่ยนงาน
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
ทำงานดูดซ่วมครับ
อะไรนะ
ดูดซ่วม
ดูดซ่วม เอาเดี๋ยวดีๆนี่จะตอบคนตีน
จริงครับ
ดูดซ่วมเอาปากดูดหรือเปล่าเนี่ยปาก
ดูดซ่วมครับ ปากเนี่ยครับ
เหรอ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วจะเปลี่ยนจากดูดซ่วมไปดูดอะไรทีนี้
ไม่รู้ครับผมจะถามอาจารย์ว่าดีไหมครับตอนนี้ถ้าจะเปลี่ยนงาน
ใครอ่ะข้าจะเปลี่ยนงานดีไหมถามติงต้องอย่างนี้ใครก็นึกไม่ออกหรอกใครเลยถามดูดโผล่มาเปลี่ยนงานดีไหม
ผมอยากเปลี่ยนงานครับอาจารย์
กุมารอยากเปลี่ยนงานและกุมารถามว่าช่วงนี้ลัคนาไหนที่เปลี่ยนงานแล้วดี
ครับ ใช่ใช่ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าใช้คำว่าเริ่มต้นงานใหม่ดีกว่า มีความก้าวหน้าหรืองานที่สอง
ครับ
นะถ้าเห็นเด่นๆเลยเนี่ยเปลี่ยนงานมีความก้าวหน้าหรือมีงานที่สอง นะครับหนึ่งในนั้นแน่นอนที่สุดเลยคือพฤษภ ดาวราหูทับลัคนาแล้วก็ดาวหลายๆดวงไปเป็นตำแหน่งที่ดีกับดวง
ครับ
นะแล้วก็มีดาวไปลอยเป็นองค์เกณฑ์พฤษภจะรุ่งมากมีโอกาสจะเปลี่ยนงานหรือขยับโยกย้ายสถานที่ย้ายจังหวัดย้ายสถานที่ทำงานแล้วดี
ครับ
หนึ่งในนั้นคือลัคนาราศีพฤษภ สองก็ลัคนาราศีเองอะเมษเนี่ยเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวก็เมษเดี๋ยวก็ธนูเดี๋ยวก็มีนเนี่ย
ครับ
พออันไหนดีมันย้ายหมดเลย มันเป็นคนแบบนี้วะ
ใครอยากจะไปอยู่วันที่ไม่ดีล่ะครับ
เนาะทำไมโง่งี้เนาะ
ใช่ อันไหนดีก็ย้ายไปครับ
ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดว่าสมมติเปลี่ยนเดือนต่อไปถ้าเขาบอกว่าตุลดีเดี๋ยวเองก็ไปตุล
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นิสัย นะ พฤษภแล้วก็เมษนะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือลัคนาราศีพิจิก
ครับ
เปลี่ยนงานงานที่สองดีมากแล้วนี่มีโปรเจกต์จะมีงานที่สองบ้างยัง
ยังไม่มีเลยครับ
วันแพลนอะไรบ้างไหม
ไม่แผนครับใช้ชีวิตไปวันๆหนึ่งครับ
เพราะใช้ชีวิตทีละ2 วันไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ต้องทำเลยใช้ทีละวัน
ใช่ครับ
เอ๊ะกวนตีนเหมือนกันนะกุมารนะ อย่างนี้ ถ้าเกิดมีโปรเจกต์อะไร ช่วงเนี้ยนะพฤษภ เมษพิจิก ลุยได้เลยทำได้เลย
ครับ
มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนี่คือ4ลัคนาที่3ลัคนาที่มองเห็นเด่นๆในช่วงนี้เลย
ครับ
นะแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะแบบดูดซ่วมแล้วเบื่อ นะก็จะมองงานใหม่ก็เอาแต่ว่าดูดซ่วมก็ไม่ใช่ไม่ดี ก็ คนเขามีความสุขอะเองเบื่อก็เรื่องของเองเหอะแต่คนอื่นเขาทำแล้วเขามีความสุขอะ
ครับ
แล้วมีอาชีพในใจอีกไหม ที่อยากทำ
ไม่มีครับ
ตอนนี้มีแฟนคลับบ้างยังเนี่ย
ยังไม่มีนะครับ
มีอะไรบ้างนะตอนเนี้ย
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง
ใช่ครับ
อย่างนี้กุมาร บอกไว้ก่อนว่าต้องเริ่มคิดตั้งแต่ตอนนี้นะขณะที่ดาวกำลังเริ่มเดินไม่ใช่เองไปคิดตอนดาวจะย้ายแล้ว
ครับ
ถ้าอยากจะทำอะไรต้องเริ่มแผนเริ่มคิดตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวพอจังหวะมันได้มันก็จะได้ทำได้ถูกจังหวะถ้าไปคิดตอนที่ดาวมันเริ่มย้ายดาวมันเริ่มเดินไปจนจะหมดพลังแล้วเนี่ยมันก็ไม่ทันแล้ว
ครับ
นะอย่าลืมนะมีอะไรบ้าง
มีพฤษภ ราศีเมษลัคนาราศีเมษครับ
แล้วก็
อันหนึ่งอะไรครับ
จะรู้ก็ถามเหรอ ลัคนาอะไร
พิจิกครับ
สามลัคนาราศี สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล